การแสดงออกของพรรคเพื่อไทยได้แสดงออกมาบอกว่าพร้อมรับทุกข้อเสนอและลดแลกแจกแถมหากเลือกคุณชัยเกษมเป็นนายกรัฐมนตรีพร้อมที่จะยุบสภาทันที
ราษฎรภายใน
คำถามของผมครับท่านประธาน เพื่อนสมาชิกที่ลุกขึ้นมาอภิปรายเมื่อสักครู่ ที่บอกว่าไม่เห็นด้วยกับการให้มีรัฐบาลเสียงข้างน้อยเพราะจะขัดต่อการเมืองในระบบรัฐสภา วันนั้นท่านออกมาแสดงแสดงความเห็นคัดค้านต่อท่าทีของพรรคของท่านหรือเปล่าครับ หรือจริงๆแล้วท่านคิดอยู่ในใจว่าท่านไม่เคย เชื่อในการคงสภาพการเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยเลย หรือท่านคิดอยู่แล้วถ้าวันนี้พรรคประชาชนยกมือสนับสนุนให้กับคุณชัยเกษมเดี๋ยวท่านจะกลายเป็นรัฐบาลเสียงข้างมาก จนถึงวินาทีนี้การอภิปรายของท่านยังไม่สามารถทำให้พวกผมเชื่อได้เลยครับว่าตกลงหลักการของท่านคืออะไรในเรื่องของข้อห่วงใย ที่เพื่อนสมาชิกบอกว่า จะเชื่อได้อย่างไรว่าการทำหน้าที่ในฐานะฝ่ายค้านของพรรคประชาชน จะสามารถถ่วงดุลตรวจสอบรัฐบาลได้อย่างตรงไปตรงมา พรรคประชาชนจะต้องคอยอุ้มคอยแบก คอยเป็นองค์ประชุมให้กับการพิจารณากฎหมายของรัฐบาลหรือไม่ ผมขอถามเพื่อนสมาชิกผ่านท่านประธานไปแบบนี้ครับ ท่านไม่คิดหรอครับว่า ในช่วงระยะเวลา สี่ถึงหก เดือนต่อจากนี้ สภาชุดนี้ จะเป็นอีกหนึ่งชุดในประวัติศาสตร์การเมืองไทยที่ฝ่ายค้านมีความเข้มแข็งมากที่สุด ตราบใดที่พรรคประชาชนและพรรคเพื่อไทยยืนยันจะทำหน้าที่ฝ่ายค้านอย่างตรงไปตรงมาตอนนี้บวกเลขเรามีกันสองร้อยแปดสิบกว่าเสียงทำไมจะไม่เป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยครับ ทำไมเราจะเดินหน้าสู่ทางออกของประเทศในการยุบสภาและแก้ไขรัฐธรรมนูญไม่ได้ ผมย้ำอีกหนึ่งครั้งวันนี้ผมเชิญชวนครับ ให้เพื่อนสมาชิกโดยเฉพาะอย่างยิ่งจากพรรคเพื่อไทยที่หลายๆคนจะรู้สึกผมเองก็รู้สึกว่าเรามีอุดมการณ์ใกล้เคียงกัน ทำฝ่ายค้านให้เข้มแข็งสิครับเดินหน้าให้เป็นไปตามข้อตกลงที่พรรคประชาชนได้เซ็นสัญญาเอาไว้ นอกจากยุบสภาเปิดประตูสู่การแก้ไขรัฐธรรมนูญ เดินหน้ากระบวนการประชาธิปไตยในประเทศใหม่ดีไหมครับท่านประธาน